Thung Makhampom Temple, Phra That Subdistrict, Mae Ramot District, Tak Province.
มหาวิหาร และวรวิหาร ชั้นตรี มีสามชนิด ได้แก่ ราชวรวิหาร วรวิหาร และสามัญ ไม่มีสร้อยต่อท้าย องค์ประกอบ รูปแบบ และองค์ประกอบ ศิลปกรรมของวัด ในแต่ละยุคและท้องถิ่น มีความแตกต่างกันไปบ้าง เช่น อิทธิพลทางศิลปะ คตินิยม วัสดุท้องถิ่น แต่ทั่วไปจะประกอบด้วย สามส่วน คือ เขตพุทธาวาส คือ ขอบเขตที่กำหนดไว้ สำหรับให้พระสงฆ์ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ประกอบด้วย เจดีย์ หรือสถูป มณฑป อุโบสถ วิหาร หอระฆัง ศาลา เป็นต้น บริเวณล้อมรอบพระวิหาร และพระอุโบสถ มักมีพื้นที่กว้างสำหรับใช้ในกิจพิธีต่างๆ เช่น การแห่ประทักษิณ เป็นต้น โดยทั่วไปพระวิหาร และพระอุโบสถส่วนมาก มักมีรูปทรงเป็นอาคารสี่เหลี่ยม พื้นผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเสมอ มีคำอธิบายว่ามีความเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติ ตอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ โดยพระองค์ทรงประทับหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก สอดคล้องกับพระพุทธรูปประธาน ในพระวิหาร หรือพระอุโบสถที่มักเป็นปางมารวิชัย ในตอนผจญมารก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้ ลักษณะการวางผังอุโบสถและวิหารนี้เหมือนกัน ทั้งภาคพื้น ทวีปของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขตสังฆาวาส คือ พื้นที่ซึ่งกำหนดให้เป็นที่พักอาศัย และกระทำกิจวัตรของพระสงฆ์ที่ไม่ข้องกับพิธีการทางศาสนาโดยตรง เช่น กุฏิ หอฉัน วัดจกุฎดี ศาลาการประเรียน หอไตร ศาลาท่าน้ำ เป็นต้น เขตธรณีสงฆ์ คือ เขตที่ดินของวัดนอกเหนือจากเขตพุทธาวาส และเขตสังฆาวาส เป็นพื้นที่วัดที่ใช้ประโยชน์ในลักษณะต่างๆ เช่น เมรุ สุสาน โรงเรียน สาเหตุการสร้าง และปฏิสังขรณ์ วัดเริ่มมีครั้งแรกในประเทศอินเดีย เพื่อเป็นที่ประดิษฐานสถูปเจดีย์ และเป็นที่พักพระสงฆ์ วัดเว ลุวันถือเป็นพระอารามหรือวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ปัจจุบันอยู่ในรัฐพิหาร ประเทศอินเดีย จากนั้นอุบาสกอุบาสิกาอื่นๆในที่ต่างๆได้สร้างวัดถวาย เช่น พระเชตวันมหาวิหารของอนาถปิณฑิกเศรษฐี บุพรามของนางวิสาขา